โอเค เออตะวันนาฟิลิปปรับอะไรใหม่มานะ
อืม เอา skill W ไปเป็น
ก็มัน
ulti เอา skill W เอา ulti ไปเป็น W
สลับกันว่างั้น
กำลังงงๆอยู่ทำไมนาฟาริมันมี skill มาตะด้วยวะสมัยก่อนไม่เห็นมีเลย
อืมไม่ต้องบอกว่าสมัยก่อนไม่เคยมีใครกด ulti เพื่อ dodge skill
เออมัน
พอเดี๋ยวนี้เลยปรับมาเป็นอย่างนี้
มันดอทได้ใช่
มันแค่ไอ้มันแค่ไอ้นี่เฉยๆไม่ตกเป็น target เฉยๆถ้าเกิดว่าโดนล็อกอยู่แล้วยังไงก็ยังโดน skill ยังโดนอยู่ดี
โอเค
เข้าใจ
แต่ช่วงไอ้วิช่วงวินั้นที่มันกด skill สองอยู่มันจะไม่เป็น target จากอะไรเลย
อืม
อืมผ่านอย่างเลย
ถ้าโดนล็อกหรืออะไรพวกนี้พวกล็อกลักหรืออะไรพวกนี้ก็เป็น target เหมือนเดิม
อ่า
นาฟิลิไม่นาฟิลิกูไม่ใช้นี่ไง
เข้าใจละ
ถ้าโดนล็อกขาไปแล้วแล้วกด W ยังติดล็อกอยู่ไม่ออก
โอเค
แต่กดก่อนจะโดน skill ล็อกขาอันเนี้ยมันก็จะหลบได้
ก่อนก็ไม่โดน ไม่โดน โอเคเข้าใจละ อ๋อโอเค
เจไซรัส
โอ้ย โอ้ย โอ้โห
โอ้โหเวทเวทเวทนี่คือเพลย์นะเนี่ย
ตาย
ยัง
ไม่เหลือ ไม่เหลือ
โดน auto เรียบร้อย
โอ้โหแม่ง
นัวโตตีตาย
ดักหน้าดักหลังเลย
เอานี่เอานี่
เอาเซเว่นเกสเซเว่นเกสเซเว่น สวย
ถอยเลยถอยเลยอย่าหาเล่นต่ออย่าหาเล่นต่อกลับบ้าน เราเอาคืนได้ตัวหนึ่งแล้วก็คุ้มละถึงจะโดน
ตอนแรกไม่เห็น
first ก็เถอะ
ตอนแรกไม่ได้ไงแม่งจะวิ่งมาอย่างนี้เลย
โอ้โห อย่าคิดเลย ตอนแรกควิกเควกูก็ไม่คิดว่าจะเล่นอย่างนี้ ปกติเจอแต่ในแรงไง
เดี๋ยวนี้แรงเดี๋ยวนี้เพจดูแรงแล้ววะ
โอ้ยบร กิวตอดเจ็บชิบหายเลย เจอเมดประจำเลน ช่วยแกตัวน้อยก็ต้องรอความคีบจากเขา งงไง งงไง
ใช่มึงยังตัวเล็กอยู่ไว้มึงกลายเป็นก็อดซิลล่าเมื่อไหร่มึงค่อยไปแดกไล่แดกหัวชาวบ้านเขาแล้วกัน
จะเทรด ไม่ได้แดก เสียอีกไนท์วันหนึ่งกูติ๊กให้
เดี๋ยวดีเมื่อกี้ลักษณะมันได้คิวกูไม่ใช่ป่าแม่ง ไหวปะตะวัน
กูเซ็งฟาร์มที่มันยืนอยู่ใกล้ creep แล้วเมาส์กูมันจะไปคลิกโดน creep แทนที่จะเป็นตัวมัน
ปกติ
ปกติปกติ
เป็นบ่อย สวยคิม
มึงแค่โชคดีเฉยๆหรอกพวก
เลยอดไม่มันทำปุ่ม auto กระจอกไปหน่อย ไม่เหมือนกับพวกอะไรวะโดตา
กูบอกแล้วว่านี่มันค่ายเพลง
แต่นี่จะตี auto ให้มันดีกว่านี้หน่อย
ไกลไปคิม
โฟกัสเต็งไปดุน ไม่ต้องมองผม
เอ๊ะ
โดนปีนละ
แค่ดูเลนนี่
เปรตเอ้ย
ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ค่อยชินเลยไปปรับใหม่ แต่มันแลกกับ damage ที่เพิ่มขึ้นก็ถือว่าดี
เออ มันก็นิดเดียวอ่ะ
นิดเดียวแต่ก็
แค่นี้
สำหรับนาฟิลิปมันถือว่าเยอะนะ
อืม
มันทำให้ต้นเกมมันดูเล่น
มันดูเล่นง่ายขึ้นนิดนึง
ก่อนง่ายขึ้น
Damage มาโดน nerf ไม่ใช่เหรอ
เอา nerf เหรอ
อืม
Damage มาโดน nerf แต่แลกกับหมา
อืม
แลกกับหมาเพิ่มอะ
หมาได้สูงสุด 7ตัว
ได้ ได้ตัวน้อยเพิ่มอ่ะ
ก็คุ้มค่า
ถ้าคุณว่าคุ้มผมก็ว่าคุ้ม
damage หมาโดน nerf แล้วเอาไปยัดลง skill แทนนะ
อืม นอนนอนโทรมา
เอ้ยแน่ใจคุณ เขาแหลมมาขนาดนี้ เอาดิ ไม่ทันละไม่เป็นไร มีพี่ไม่โดน
มีนัดสองให้โดนมึงกลับบ้านก่อนเลย นาน
ไม่ทันไม่ทันละเออ
หัวหลุด หัวหลุด มึงไม่น่าเดินแหลมมาเลย เออไอโชแกตนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรา เฮ้ยเขามาทักทายไง
อ้าวไอ้นรกนี่
ระวังเรียบร้อย เน่าเก็บ W ไว้ไอ้นี่ ใหญ่ๆมันกลับยังไม่กลับ สวยสวย ไอตัว damage แรงๆเนี่ย
เอาตีดิเออ ตีดิลูกหมากูไม่ตีได้ไงเมื่อกี้
skill อันนั้นไม่โดนเปล่า
แม่งมาสมัยลาดกูไอสารเลว
มันสมัยร้านเลยเหรอะ
อืม
หาปูเก็บไปก่อนแล้วกัน
มันเก็บโปงกูไปแล้ว
เจอรัดมา
รันโอเคหรือว่าลงมา
ไม่เป็น skill พุ่งแต่แรกเรารู้สึกโหวงๆไงไม่รู้แฮะ
รู้สึกไม่คุ้นเนาะ
อืม
อืม
ulti มันปรับให้จากปกติเอาตัวไปยืนบังให้เพื่อนได้ ตอนนี้มันถ้าล็อกหัวใครมันจะพุ่งใส่คนนั้นแน่ๆแล้วก็ skill damage เพิ่มขึ้นตามจำนวนหมาเลย
กดได้กดไปกดได้กดไป ไอ้รักเอ้ยกดได้กดไป นี่
ถ้าได้อันติดแล้ว
โหล็อกแม่งนะ ล็อกแม่งนานกว่ากูอีก อย่า อย่าให้ข้าได้อันติ รู้สึก skill Q มันช้าลงกว่าเดิมเยอะเลยตั้งแต่เล่นแรกๆนี่ป่าละ object อะสุดโหดอะ
ก็แย่ละ ยังไม่ได้แก๊งเลนเลยนะ
คุณทำ object อะมันเรื่องที่ดีนะใน patch เนี้ย
ยอดไปเลยรักมาอีก
รักขึ้น
กินได้ปะ
รักขึ้นไปแล้วเนี่ย
ติ๊กบอกบ้างไอ้นนท์ติ๊กบอกบ้างด้วยว่า อะไรหาย
เข้าไปเลยครับ
ไม่เห็นไม่เห็นกูตาย
แม่ง ยังโดน damage จากรักตอนไหนวะเฮ้ย
ไม่เห็นเว้ยว่ากูตายเมื่อกี้กูไม่เห็นว่ามันขึ้นหรือลง
ไม่โม้เว้ย
แฟดทำไมมันอยู่ต่อหน้า
กะเอา
ไอ้เหี้ยคิมสุดยอดไปเลยเว้ยมันขึ้นว่ากู
อืม
take damage จากแค่ creep หรือป้อมเว้ยแต่มันบอกว่ารักได้
ทำไม damage ไม่มีเลยวะ
ก็ครับ
คิวกู
What the hell ส่งมาเป็นเกม Riot จริงๆ
เกมดี
ทุกคนรัก Riot เลยเชื่อผม
มันคำนวณ damage ไม่ได้
เอ้า
รีฟาร์มให้ผมก่อนดีกว่ากูจะทำอะไรสะดวกนะ
เลนกู ไม่น่าซ้อน โอ้โหเปรตเอ้ย ไม่ทัน
อืม
nice แม่งซับมันขึ้นมาพอดี
มา
เจออะไรไปเจอรัก เปลี่ยนชอบ
ตอนนี้ว่านายแกงได้ละ แต่รักมัน6-1แล้ว
ฮะ แม่งไม่ตาย
ถอยมาก่อน ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
เปรตเอ้ยความคีบละไอ้เหี้ย
โชว์แกปไม่ได้นี่ไปละ
ปกติ โชแกตอยู่บน เรากลับบ้านเด้อ ไม่น่าขึ้น ถ้าขึ้นไปก็มันเดินจากบ้านขึ้นไป กูแดกรถถังเลย สู้ไม่ได้กูแดกรถถัง โอ้โหไอ้สัตว์มันอันติมาคีคีบเลยเหรอ
ปกติไอ้นี่รักมันใช้อันตีบ่อยอยู่แล้ว
คนเหี้ยเลย
กูดาวแค่แป๊บเดียว
30 วิอะ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้กูด่าแป๊บเดียวเนาะโอ้โหมีวอร์ดไอ้สัตว์
นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมมันออกมาเลยแกนไง
ไม่นะ เจอกัน
ออกอันนั้นมาเพื่อ boost damage ulti เฉยๆอะ
อืม มาแล้วกูแจกละ
กูถามแล้วนะว่ามึงจะเอาโชว์แกตกลางจริงไหม
<laughs> ตอนก่อนมันไหวไง เฮ้ยไม่ไหวนะนั่นน่ะไม่ไหวนะนั่นน่ะ
โอ้โหเชื่อไม่ไหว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 
มันแรงนะนั่นน่ะ
เดียวเองเหลือไว้ทำไมวะ
แต่
แบบนี้ เอาให้ลงดิ
มึงเข้าไปต่อยไม่ได้ตอน
มันเหลือ damage มันเหลือเลือดอยู่ไม่ถึง20เลยซ้ำอะ
กูกลับลืมกลับบ้านเอาของนะให้อูบิสเลย
นะครับ
สวยงาม
Shut down
ไอคิมรวยละ
แล้วแครี่เราไม่รวย Shut down
คนที่อยู่แอซิดอยู่ด้วยเมื่อกี้ก็นั่นแหละได้ตังค์
นิดนึง เฮ้ยระวัง อย่า ไม่คุ้นกับอันนี้เลย skill Q รู้สึกแม่งขึ้นช้ากว่าเดิมเยอะเลย
ทำไมมึงแฟดเข้ามาเพื่อนมึงจะทำอะไร
ช่วยกันโยนปลา
ไม่รักมา
มาขึ้นบนอีกโอ้โห
โตแกตอยู่นี่อีก
เจอเกตอยู่ ลอง ต่อไหมต่อไหม
ไม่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 มีรักมีรักไม่รักอย่าต่อ
อย่า แล้วก็ถอยไปตาม
รอคิมมารอคิมมา
ตีเลยตีเลยตีเลย
แปด
ไม่โดน
โอ้ยชี้โดนล็อก
มึงรีบกด skill นั้นเกินไปฟูถ้าเป็นไม่ได้แนะให้กดตอนลักมันจะล็อกขาดิ กดหลบแล้วเดินใส่มันโง่ๆไปเลย
อืม
เออนึกว่าอันนี้ สวยได้ไหมได้ไหม
สวยงาม สวยงาม
สวย XQ
เอ้า
ยกไม่โดนว่ะ sorry
โอ้
เฮ้ยคุณทำอะไรอ่ะ
เอ๊ะมันมาเห็นระยะป้อมเมื่อกี้
ไปละ
เดี๋ยวนะ
กูไปละไอ้เหี้ยไม่เห็นระยะปะเมื่อกี้
โอ้ไม่อยู่แป๊บเดียวทำไมมันได้2 kill เนี่ย
ตอนนี้
มีคนไม่เห็นระยะปอม
โชแกตซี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 แม็กซีซีหมดเลย
เอาเหอะ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้เกมนี้ก็ไม่ตึงเท่าไหร่
กูแค่เจอตัวมันที่มันตีไกลเฉยๆนะต้นเกมอะไม่งั้นกูไหวอยู่แล้ว
เดี๋ยวเอาไว้ก๊อปดีกว่า
น่าจะเอาบนก่อน
เอาไว้ก๊อปก่อนนะไว้ก๊อปสำคัญกว่า
เหรอ
ดันได้ดันป้อมอะไม่เอาไง
ไม่รู้อะแต่คิดว่ามังกรก็ดีเหมือนกันอะ
ดีทั้งคู่แหละแต่เอาไว้ก๊อปก่อน
โอ้มันจะเอากูคาป้อมเลยนะไงวะ
แง่ดิ
ไปเลยทีอะ เกือบตาย สนใจปะ
ไม่มีอันติ ถ้ามีก็พอว่าไปอย่าง
ตัวแม่ง โคตร no brain เลยอะ spam skill ulti อะ ไอ้นี่กันเวทด่วนๆ โชเกตอยู่ป่ามันเอาอันนี้อยู่
ได้ไว้ก๊อปอะ
มันเอามังกรอยู่โชเกต
มาดิ มาดิเอารักก่อน
กูโดน slow อยู่เพื่อน
ไม่มีวอร์ดนะ
ใช่มันมีวอร์ด สวย
แฟดเอามึงเนี่ยแหละไปเคลียร์วอร์ดให้ผมด้วย control ward
เอ้ยสวยขอบคุณครับเงินดีอีสปอร์ต แล้วคุณไปตรงนั้นกับโชแกตทำไม
กูได้เพื่อนขอบคุณ
สวย เขาไม่กัดเหรอวะ
ไม่กัดกูไม่รู้ทำไมไม่มีมั้ง
ไปกัดคนอื่นแล้วเหรอ
ไม่รู้ แต่กูได้กูคุ้ม
สวยครับ
แต่มันได้นี่ไปแล้ววะ
ได้เลย อ๋อ Heartsteel เก็บ Heartsteel ช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดือยขึ้นน้อยมากเลย18
อืม
แล้วตายสองเลยโชแกตเล่นไม่ค่อยไหวเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้ ต้องรอ late จริงๆ ต้นเกมนะเพื่อนไม่ gank คือชิบหายเลย
อ้าวนี่มึงขอโทษ
ไอ้ไม่จำเป็นต้องขอโทษตัวมึงควรจะฟาร์มเลย เพราะว่าตัวมึงไม่ค่อยมี damage จะเว้นต้องมีหมายเยอะ
บอกว่าไม่ค่อยมีก็ไม่เชิง
ต้องมีหมายเยอะแล้วคือแบบคือมึง gank เลนกลางกูขนาดนี้คือมึงต้องการอะไรจากกู
ไอ้สามตัวนั้นคืออะไรนั่นนะ
อ๋อรักกูไง เขาจะแต่งงานกับกู
ไม่นะ ไม่นะกูว่ามันน่าจะหักคอมากกว่า คิมกันเราไป
เขาต้องการจะแต่งงานกับผมอ่ะ
ไม่กูไม่เชื่อกูไม่เชื่อ
เนี่ยสามคนเนี่ย ยูวิวเมอร์มีเลย เราได้รองเท้าเนาะ
อือฮึ
โอ้โหแล้วกันกลางยากไปหน่อย หนีเก่งจังเลยลัก
ถ้าคิมหนึ่งได้ มา
โอ้
เรียบร้อย
จังหวะนี้
ได้
อาภูวิน ก็พอถึกอยู่ ไม่ได้แย่ <laughs> รถถังก็ ดันเลยดันเลย
เบาๆ โอ้ยทำไมป้อมยิงกูเฮ้ย
คุณไป auto โดนไอโชแกตไง
ไอ้เหี้ยจะต่อยไม่ทัน
คุณไป auto โดนโชแกตไง
ออกมาตีโคตรเยอะเลย
ป้อม
เมื่อกี้ผมเห็นนะ
ไงป้อมมันตีกูเฮ้ย
ก็ใช่ไงหมามันหมาลูกหมาคุณอ่ะไปกัดโชแกตเมื่อกี้
ลูกหมาไม่รักดีงดพีดีจี1 เดือน
เรียบร้อยก็ยอม
เอ้า ยังไม่ทันได้เล่นเลย
EDC ADC ไหมนี่ไง
ผม AC ออกอ่ะ